สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบพ้อกันคลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายจากอหนุ่มเมืองยศเด้อพี่น้อง ตัดให้น้อยหางเหลือน้อยที่สุดจ้ะ จับตาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องจ้า สำหรับโค้งสุดท้าย ทางอหนุ่มเมืองยศเพิ่นบ่ว่างพี่น้องลงไฮ่ลงนาแล้วเนาะ เพิ่นก็ยากนำรถไถอยู่จ้า สาบนาก็เลยได้หยิบยกโค้งสุดท้ายทางอหนุ่มเมืองยศ มาฝากพี่ตอนน้องมานั่งเว้าสู่กันฟังค่ะ การเนาะค่ะเนาะ ทุกคลิปแล้วก็ยังย้ำคือเก่าแล้วว่าเป็นแค่แนวทางจ้า ให้พิจารณาจอบซ้อมเบิงสำหรับตัวเลขทางอหนุ่มเมืองยศงวดว่างหันกะหลุดจ้า งวดนี้สู่ต่อจ้า ธรรมดาเนาะค่ะสูตรหวยมีเขามีหลุด ทุกอย่างแล้วก็ได้ เพิ่นก็เฮ็ดอย่างเต็มที่แล้วพี่น้องจ้าเพิ่นก็อยากให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สุขมันสู่คู่สู่คนละค่ะ แต่ทุกอย่างแล้วคือสูตรหวยคำนวณเด้อ บ่มีไผคาดคะเนว่ามันสิออกตัวใดๆพูนผู้เพิ่นฮู้ก็สิแม่นอาจารย์ล็อกอยู่ทางพุ่นล่ะค่ะ ทางหมุนวงกลมตัวเลยตัวละอยู่กองสลากพุ่นล่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เปิดการมองเห็นเนาะค่ะ แต่สาบานาก็จะให้เบิ่งอยู่ค่ะชุดโค้งสุดท้ายแล้วก็เปรียบเทียบกับชุดเต็มให้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้งสุดท้ายจากอหนุ่มเมืองยศบน วิ่งศูนย์กับหกแต่ทั้งอาจารย์อหนุ่มเมืองยศ วงกลมให้ที่หกเด้อจ้ะ เน้นๆฟันไปที่เลขหกจ้า จับคู่ให้เน้นๆก็คือ ศูนย์เจ็ด เจ็ดหก และเจ็ดศูนย์จ้า เลขบ่หลายหางพี่น้อง ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ กลับไปกลับมาซื่อๆสำหรับเลขสามตัว จับคู่ให้คือ หนึ่งศูนย์เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหก และสองแปดห้าจ้า เน้นๆไปให้ที่ สองเจ็ดศูนย์ กับ สองแปดห้า เลขสองแปดห้านี่เป็นเลขความฝันของอาจารย์หนุ่มเมืองยศเด้อค่ะ เพิ่นก็บ่เคยฝันเป็นตูโคลูจังซี่จักเที่ยถ้าฝันยามใดก็ออกยามนั้นเพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งค่ะ สำหรับ เลขบนเด้ออันนี้จ้า ต่อไปเป็นเลขล่างเด้อพี่น้องจ้า เลขล่างเพิ่นฟันวิ่งไปให้ที่เลขเก้ากับเลขห้าแต่วงกลมไปให้ที่เลขห้าจ้า จับคู่ให้มีสองหางแข่นๆเด้อโค้งสุดท้าย จับให้ไปที่เจ็ดเก้า และห้าห้าจ้า สำหรับตัวที่เพิ่นตัดออกเด้อชุดบนที่ตัดออกนี่เพิ่นเขียนแจกแจงไว้ให้แล้วนี่เป็นทั้งเพิ่นส่งมาให้แบบนี้เด้อจ้า เพิ่นตัดออกมีศูนย์ห้า ศูนย์หก ห้าหกและหกหกสำหรับตัวบนเด้อจ้า สำหรับชุดล่างที่ตัดออกมีเจ็ดห้ากับห้าเก้าจ้า แต่ผู้ใดสิเอา ไปต่อยไว้จักหน่อยก็ได้เด้อชุดที่เพิ่นตัดออกเพิ่นเขียนกำกับไว้นี่จ้า กะลองเบิ่งค่ะแต่เลขที่ชนกัน สองสูตรสามสูตรเพิ่นที่ชนกันก็คือศูนย์เจ็ดและเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้อง จับตาค่ะผู้ใดทุนน้อยก็เอาที่เพิ่นตัดให้ก็ได้ดอก เนาะ สำหรับสายวิ่ง วิ่งเอาเลยจ้าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลขวิ่งเพิ่นกะแม่นเด้อจ้างวดวังหันกะเขาอยู่ค่ะแต่ว่าเลขศูนย์ไปเข้าหลักร้อย งวดนี้ก็ตามที่เพิ่นเน้นให้ตัวใดที่เพิ่นวงกลมแดงๆให้นี่คือเพิ่นเน้นเด้อพี่น้องจ้า ใส่ดุลพินิจคิดหลายๆแล้วกะแคปหน้าจอ เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์ดังที่เป็นตานำไปลงทุนอาจารย์ใดเพิ่นเด็ดเพิ่นดีเพิ่นดังหรือเพิ่นเข้าทุกงวดเอาไปเปรียบเทียบกัน ถ้าตรงกันก็จวดจาดฟาดบึ้มโลดพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ก็ยังย้ำนั่นแหละแนวทางจ้า ก็ทนฟังเอาในเด้อค่ะสาบนาต้องนำมาแจกแจงเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเนาะ ทางอหนุ่มเมืองยศเพิ่นบ่ว่างจ้า สำหรับตัวเลขก็จะบ่ได้โชว์โดนเด้อพี่น้องก็ให้ทั้งพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เข้าใจ ถ้าผิดกฎระเบียบเขาแล้วมันยากกับการที่จะถูกปิดช่องพี่น้อง การสร้างช่องไม่ใช่สร้างง่ายๆเด้อพี่น้องสร้างยากยากสัวสิมีคนติดตาม สัวสิเฮ็ดคลิปแต่ละคลิป หลายอย่างหลายอย่างหลายแนวถ้าผู้ใดบ่ได้บ่เคยเฮ็ดคลิปบ่รู้จักเกี่ยวการเฮ็ดคลิปหรือการทำข่าว มันบ่ได้ง่ายๆเด้พี่น้องหลายขั้นตอนหลายอย่างหลายแนวกะให้เข้าใจเนาะพี่น้องจ้าสำหรับตัวเลขกะไม่ได้ชัวร์นาน ก็ให้กดจุดกดหยุดหน้าวิดีโอค่ะแตะที่โทรศัพท์กดหยุดแล้วก็แคปหน้าจอเอาหรือผู้ใดแคปบ่เป็น ก็ให้เอาสมุดปากกามาเขียนเอาจ้า ผู้ใดอยากมีตัวเลขอยากนำมาแบ่งปันสูตรหวยคำนวณหรือว่าจะความฝันแม่นๆแบ่งปันเป็นสะพานบุญ เอส ไอ ดี ไลน์สาบานามาได้เด้อจ้าเด้อหลายๆคลิปสาบานาได้ ปัก ไอ ดี ไลน์เนาะค่ะเนาะช่องทางการติดต่ออยู่จ้าก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆอาจารย์หลายๆ เอฟ ซี ที่แบ่งปัน แนวทางเนาะค่ะเนาะมีเด็กเด็ดๆนั่นก็ยังติดต่อสาบานามาจอบมาคุยเรียงตัวเลขสู่กันฟังขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ที่บ่ทิ้งบ่ปะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆอาจารย์ที่บ่ทิ้งบ่ปะนำตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าจ้า เอาค่ะจะย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายของอหนุ่มเมืองยศ ให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อจ้า สำหรับโค้งสุดท้าย เลขบนเด้อจ้าวิ่ง มีศูนย์กับหกจ้า แต่วงกลมเน้นๆไปที่เลขหกเด้อ สองสองตัวตัดให้มีศูนย์เจ็ด เจ็ดหกและเจ็ดศูนย์จ้า แล้วก็สามตัวมีหนึ่งศูนย์เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหกและสองแปดห้าจ้า เน้นวงกลมไปให้ที่สองเจ็ดศูนย์แล้วก็สองแปดสามเออสองแปดห้าจ้า แต่เลขสองตัวบนสามตัวบนก็ตามที่เพิ่นเน้นเด้อค่ะเพิ่นขีดไว้ให้แต่สองตัวบนก็ ก็มีสองหางนะจ๊ะกลับไปกลับมาเนาะเลขกับบ่หลายตัวที่เพิ่นกลับไว้ให้แล้วจ้า สำหรับเลขล่าง วิ่งไปที่เก้ากับห้าจ้า เน้นๆวงกลมแดงๆไปที่เลขห้าเด้อพี่น้อง เหลือให้สองหางคือเจ็ดเก้าและห้าห้าจ้าสำหรับสองตัวล่าง แต่ว่าชุดที่เพิ่นตัดให้เพิ่นก็เขียนแจกแจงอยู่ใต้นี่เด้อค่ะว่าชุดบนที่ตัดออกมี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ห้าหกและหกหกจ้า สำหรับชุดล่างที่ตัดออกมี เจ็ดห้าแล้วก็ห้าเก้าจ้าอันนี้เป็นชุดที่เพิ่นตัดออกเด้อผู้ใดสิต่อยไว้ก็ลองต่อยไว้เบิ่งก็ได้จ้าทุกอย่างแล้ว กะ บ่มีไผรู้ดอกค่ะว่าเลขสิออกตัวใดแนวทางเด้อพี่น้องจ้ะ เอาค่ะสุดท้ายนี้สาบนากะจะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างสำหรับตัวเลข ให้พี่น้องแฟนช่องพิจารณาจอบซอง อย่าลืมเด้อค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เปิดการมองเห็นน้ำจ้าในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สาบนาก็ขอพี่น้องแฟนช่องสู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนดูแลสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้องไปใส่มาใส่ขับรถให้ละมัดระวังค่ะเข้าหน้าฝนแล้วไปแล้วจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า